สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เตโชโหรธรรม วันนี้เราจะมาพบกับปรากฏการณ์ดาวราหูออกฤทธิ์ย้ายราศี ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในระบบโหราศาสตร์ที่มีผลยาวนานถึง 18 เดือน ดาวราหูจะมีพลังลึกลับที่ไม่เหมือนดาวดวงอื่นๆ เมื่อดาวราหูเริ่มโคจรเข้าสู่ภพเรือนใหม่ จะส่งผลกระทบทั้งในแง่ดีและแง่ร้ายต่อดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จ หรือความท้าทายที่เป็นแรงปะทะที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งในความหมายของดาวราหูในระบบโหราศาสตร์ โดยดาวราหูถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ทั้งในด้านจิตใจและสถานการณ์ชีวิต เมื่อดาวราหูโคจรผ่านภพเรือนต่างๆ จะส่งผลให้เกิดการพลิกผันและทำให้ท่านมองเห็นจุดเปลี่ยนตลอดทั้ง 18 เดือนอย่างชัดเจน ดาวราหูในเชิงบาปและการหลอกลวง ด้วยตำแหน่งในตำนานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดและการหลอกลวง ดาวราหูจึงมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของด้านมืดในจิตใจมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม พลังนี้จะสามารถนำไปสู่การเติบโตและการเรียนรู้ เมื่อท่านต้องเผชิญกับความท้าทาย ดาวราหูในมุมของการเปิดโอกาส ซึ่งในเชิงบวก ดาวราหูสามารถเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านความคิดสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และยังพูดถึงโอกาสชิ้นสำคัญขนาดใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องแลกมากับความเสี่ยงในสไตล์ของดาวราหูอีกด้วย ดาวราหูจะมีระยะเวลาโคจรประมาณ 18 เดือนในแต่ละราศี หรือในแต่ละภพเรือน ซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลานั้น แต่ละลัคนาราศีจะมีความเด่นชัดในด้านต่างๆ เช่น การงาน การเงิน โชคลาภ และความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันออกไป โดยดาวราหูในระบบโหราศาสตร์ ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังงานด้านลบเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ และการพัฒนาตนเอง ผ่านการเผชิญกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต และการย้ายตัวของดาวราหูในครั้งนี้ จะเป็นการย้ายตัวที่สำคัญที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะดาวราหูจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนราศีกุม หรือเป็นภพเรือนบ้านเกิดของตนเอง ซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลานี้ พลังงานของดาวราหูจะกลับมาแสดงออกในรูปแบบที่มีความสมดุล และเป็นประโยชน์ในเชิงบวกมากขึ้น และการที่ดาวราหูได้รับตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั้น จะหมายถึงการมีบทบาทในการดูแลและผลักดันให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งเปรียบเสมือนกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งเกษตราธิบดี ที่คอยบริหารจัดการกับทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ออกผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์นั่นเอง โดยดาวราหูในตำแหน่งเกษตราธิบดีจะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เมื่อท่านเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และปรับใช้พลังงานในเชิงบวก ก็จะสามารถเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส ในการพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน ในวันนี้ผมจะพาท่านไปเปิดความหมายของดาวราหู เพื่อเจาะลึกข้อดีและข้อเสีย ที่จะมีผลต่อแต่ละลัคนาราศี ไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีใด จงเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ตลอดทั้ง 18 เดือนนี้ด้วยนะครับ และก่อนเข้าไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่ท่านมอบให้ เพื่อสนับสนุนช่องอาจารย์เตโชโหรธรรมด้วยนะครับ ดาวราหูออกฤทธิ์ย้ายราศีของชาวลัคนาธนู หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100%แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึง 15 มกราคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมาก ท่านจึงสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาธนู ดาวราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในเรื่องของผลกรรมและการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่มาจากสังคมญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนสนิท ซึ่งในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมานั้น ดาวราหูได้สถิตอยู่ในภพเรือนพันธุ ซึ่งเป็นภพเรือนที่พูดถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย สมาชิกในครัวเรือน ทรัพย์สิน อุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ และยวดยานพาหนะ ซึ่งดาวราหูจะส่งผลให้เกิดบทเรียนและประสบการณ์ที่มีทั้งด้านโอกาสดีๆ และมีความท้าทายจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้ดาวราหูยังทำมุมโยกกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และดาวเจ้าเรือนพันธุ โดยดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งจุลจักร และไปสถิตอยู่บนภพเรือนอริ อีกทั้งดาวราหูยังทำมุมโยกกับดาวมฤตยูที่สถิตอยู่บนภพเรือนอริไปพร้อมกันอีกด้วย ซึ่งผลกระทบจากมุมโยกเหล่านี้ จะสร้างความผันผวนในความสัมพันธ์กับสังคมรอบด้าน และยังเป็นผลกระทบต่อการงานและการเงินอีกด้วย โดยตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ดาวราหูจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะหรือได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนบ้านเกิดของตนเอง และดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ซึ่งจะสถิตอยู่ภพเรือนนี้จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 โดยนับเวลาประมาณ 18 เดือน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พลังของดาวราหูนั้น จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการวางแผน และให้ได้ลงมือกระทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย ก่อนอื่นเราควรศึกษาผลกระทบจากอดีตที่ผ่านมาก่อนนะครับ เพื่อสามารถนำไปเปรียบเทียบ และสร้างความเข้าใจในลักษณะการเปลี่ยนแปลงโดยละเอียด และนำผลลัพธ์จากการย้ายตัวของดาวราหู ไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุมาเป็นเวลาประมาณ 18 เดือน ซึ่งหมายความว่าพลังแห่งผลกรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย สมาชิกในครัวเรือน และความมั่งคั่งภายในครอบครัว จะถูกกระตุ้นประสบการณ์ที่ดี และยังมีความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา และจะสอดแทรกด้วยการเปลี่ยนแปลงในทุกองค์ประกอบมิติชีวิต ทั้งด้านการดำรงชีวิต การงาน การเงิน และโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ โดยในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมานั้น ท่านจะได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการเติบโตในวิถีชีวิต ที่ส่งผลต่อการลงทุน และสถานะทางการเงิน ที่จะทำให้ครอบครัวหรือสมาชิกในครัวเรือน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ซึ่งจะทำให้ได้รับรู้ถึงโอกาสความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี แต่พลังของดาวราหูนั้นยังส่งผลในด้านลบที่จะตามมาด้วย โดยในขณะเดียวกันนั้น ท่านจะต้องพบกับความผันผวน หรือความท้าทายจากแรงกดดันจากสังคมที่อยู่รอบด้าน ที่จะบีบบังคับให้ท่าน ต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการความเสี่ยง และชี้นำการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทุกสิ่งที่เกิดจากสังคมรอบด้านในตลอด 18 เดือนที่ผ่านมานั้น จะเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ในการปรับจูน เพื่อจะพัฒนาสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตนเองและครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ลำดับต่อมาจะเป็นผลกระทบจากการทำมุมโยกของดาวราหูและดาวพฤหัสบดีที่อยู่บนภพเรือนอริ โดยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาธนู โดยดาวพฤหัสบดีได้สถิตอยู่บนภพเรือนอริ และได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นถึงจุลจักร ซึ่งหมายถึงการใช้ปัญญาความรู้ในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับตนเองและสมาชิกในครัวเรือน โดยปัญหาส่วนใหญ่ก็มักเกิดจากปัญหาด้านความสัมพันธ์ หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ซึ่งเกิดจากสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท รวมถึงสังคมที่อยู่ในบ้านในครัวเรือนอีกด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมานั้น ท่านจะพบกับปัญหาจุกจิกที่อยู่ในบ้านในครัวเรือน เช่น การซ่อมแซม หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่อาศัย หรือการดูแลสมาชิกที่อยู่ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจะต้องดูแลปัญหาส่วนตัวให้กับพวกเขาเหล่านั้น หรือจะเป็นเหตุการณ์ที่มีเรื่องถกเถียง การแข่งขัน หรือการทะเลาะเบาะแว้งที่อยู่ในครัวเรือน และท่านจะต้องเป็นคนกลางที่จะต้องรับรู้ปัญหาต่างๆ หรือต้องคอยทำหน้าที่ประสานรอยร้าวให้กับความสัมพันธ์ในครัวเรือน ซึ่งท่านเองจะต้องเป็นผู้ดูแลและแก้ไขปัญหาทั้งหมด เพื่อจะพยายามในการเปลี่ยนเรื่องหนักๆให้กลายเป็นเรื่องดีๆที่สามารถสร้างความสุขให้กับครัวเรือน และในหลายๆ กรณีก็จะเป็นปัจจัยจากคนภายนอกครัวเรือน โดยเฉพาะที่มาจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท ที่จะเข้ามาทั้งสร้างปัญหา หรือในทางกลับกัน ก็จะทำหน้าที่ประสานรอยร้าว ให้กับครอบครัวของท่านไปพร้อมกันอีกด้วย นอกจากนั้น ผลของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในภพเรือนอริ ยังพูดถึงการที่ท่านต้องหมั่นคอยดูแลรักษาตัวเองอีกด้วย ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา ท่านจะสังเกตได้ว่าตัวท่านจะมีเหตุการณ์ป่วยจุกจิก หรือต้องคอยหมั่นไปตรวจสุขภาพอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะโรคเก่าๆเดิมๆ หรือโรคจากกรรมพันธุ์ รวมถึงฮอร์โมนที่ไม่ปกติ ซึ่งจากปัญหาสุขภาพที่ต้องพบนั้น จะทำให้ท่านต้องหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต การกิน การอยู่ การออกกำลังกาย และการใช้ชีวิต ในกิจกรรมต่างๆ ที่จะไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของท่านนั่นเอง เมื่อพลังของดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่มาจากภพเรือนพันธุ โดยมาทำมุมโยกกับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในภพเรือนอริ จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในเรื่องแนวความคิด ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต และต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ลงมือกระทำหรือเลิกทำบางอย่าง ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเองและทรัพย์สินจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และการใช้พลังในการแก้ไขปัญหาให้กับสังคมที่อยู่ในครัวเรือน ซึ่งทุกการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกิดขึ้น จะทำให้ท่านต้องรับมือกับความไม่แน่นอน ที่จะตามมาด้วยปัญหาความสัมพันธ์ ที่เกิดขึ้นในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือมีผลต่อทัศนคติของสมาชิกในครัวเรือน ซึ่งทุกการตัดสินใจในแก้ไขปัญหาใด ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้าน มักจะก่อปัญหาสร้างความขัดแย้งต่อความสัมพันธ์ ซึ่งทำให้ท่านต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนอกจากปัญหาจะเกิดจากสังคมในบ้านแล้ว ยังมีผลกระทบจากปัญหาความสัมพันธ์อื่น ๆ ที่มาจากคนรอบข้างอีกด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นอาจจะขอความช่วยเหลือจากตัวท่าน ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพวกเขา ซึ่งจะเป็นเหตุที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องการเงินส่วนตัว หรือการเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ แต่ในช่วงเวลานั้น ตัวท่านเองก็อยู่ในฐานะที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ด้วย จึงทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดกับสังคมรอบด้านอยู่บ่อยๆ นั่นเอง จากปัญหาเหล่านี้ทำให้ท่านจะมีโอกาสได้นำเอาประสบการณ์นำไปวิเคราะห์เพื่อสร้างแนวความคิดใหม่ๆ ในการที่จะวางตัวเพื่อรักษาความสัมพันธ์ในมุมต่างๆ และสร้างทัศนคติตัวเองใหม่ๆ เพื่อกำจัดความรู้สึกที่อึดอัด ซึ่งยังมีผลต่อเรื่องเวลาส่วนตัวที่จะมีมากขึ้น และสามารถใช้เวลาเหล่านั้นไปทำคุณประโยชน์ในด้านอื่นๆ และนอกจากนั้นยังมีผลกระทบจากการทำมุมโยกระหว่างดาวราหูกับดาวมฤตยูที่อยู่บนภพเรือนอริ ที่จะเป็นปัจจัยเสริมสำคัญที่ทำให้ท่านต้องพบกับความซับซ้อน และพบกับเรื่องที่ท้าทาย รวมถึงการทำให้ท่านได้พบความโชคดีที่มาจากความโชคร้ายไปพร้อมกัน โดยดาวมฤตยูที่สถิตอยู่บนภพเรือนอริ จะสื่อถึงข้อจำกัด และอุปสรรคที่เข้ามาเป็นบททดสอบความอดทน และเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสามารถในการปรับตัว เพื่อความอยู่รอดและการแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมกัน โดยการทำมุมโยกระหว่างดาวราหูกับดาวมฤตยูนั้น จะสร้างผลกระทบที่ทำให้รู้สึกถึงความกดดัน จากปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางในการดำเนินชีวิตในมุมต่างๆ โดยในช่วงนี้อาจทำให้ท่านรู้สึกว่าจะมีแต่อุปสรรคที่โผล่ขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด ซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจในด้านความสัมพันธ์ และยังมีผลกระทบต่อเรื่องการงานและการเงินอีกด้วย เช่น ในช่วงเวลา 18 เดือนที่ผ่านมานั้น สังคมที่อยู่รอบตัวท่าน จะเต็มไปด้วยกับบุคคลที่มีแต่ทิฏฐิอคติ ซึ่งส่งผลให้การสื่อสารมักจะคลาดเคลื่อน ภาษา วาจา จะเป็นเรื่องผิดหูที่ชวนปวดหัว ชวนทะเลาะวิวาท จึงทำให้เกิดภาวะความเครียดและความกดดัน หรือเป็นไปได้ว่าสังคมคนสนิทบางท่าน อาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงมาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือดูแล แต่ปัญหาที่ติดมาด้วยยังมีผลกระทบต่อความเข้าใจผิด และยังกระทบต่อความสัมพันธ์กับท่านอื่นๆ จึงทำให้ท่านจะต้องวนเวียนอยู่กับความซับซ้อนของฉนวนปัญหาดังกล่าว จึงทำให้ท่านอ่อนใจ อ่อนแรง อยู่กับความกังวลตลอดเวลาก็เป็นได้ ในกรณีผู้ที่ทำธุรกิจหรือนักลงทุน ที่จะต้องร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงคนสนิท ในจุดนี้จะมีเรื่องราวให้วิ่งเต้น หรือต้องไปแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา หรือจะต้องแข่งขันกับคู่แข่งทางด้านธุรกิจอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการแข่งขันเข้าประกวด เข้าประมูล หรือต้องเร่งทำการประชาสัมพันธ์ หรือต้องหมั่นปรับกลยุทธ์ทางการตลาดอยู่ตลอดเวลา โดยภาพรวมจาก 18 เดือนที่ผ่านมานั้น การทำธุรกิจหรือการลงทุน ค่อนข้างที่จะได้รับผลตอบรับที่ดี แต่ต้องแลกเปลี่ยนกับความไม่นิ่ง ไม่แน่นอน โดยท่านจะต้องใช้ความแอคทีฟอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้มาในส่วนของผลกำไรที่ดี ในมุมนี้จึงทำให้ท่านได้หันมาคิดทบทวน ตรึกตรองทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว เพื่อจะปรับปรุงรูปแบบการทำธุรกิจ โดยเป็นการสร้างระบบใหม่ๆ ที่ดีที่มีประสิทธิภาพ และสามารถลดทอนความเสี่ยงในมุมต่างๆ เพื่อให้ท่านสามารถดำเนินเกมทางธุรกิจได้นานมากขึ้น และการแข่งขันในด้านธุรกิจใดๆ จะทำให้ท่านมีความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่ง และยังมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองในครั้งที่ดาวราหูได้ย้ายตัวในครั้งถัดไปอีกด้วย ส่วนในด้านการงานประจำ งานราชการ หรือวิถีชีวิตทั่วไป โดย 18 เดือนที่ผ่านมานั้น ท่านต้องวนอยู่กับภัยเงียบจากสังคมการทำงาน หรือต้องทำงานร่วมกับบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นมลพิษ และหลายครั้งที่ท่านต้องทำงานหนักเพื่อแข่งขันกับเวลา หรือต้องแข่งขันกับอริในสังคมการทำงาน ซึ่งในมุมนี้จะทำให้ท่านได้นำประสบการณ์ที่ผ่านมา โดยนำไปวิเคราะห์เพื่อหาจุดเปลี่ยนแปลงตนเอง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในการวางตัว หรือวิธีการหาทางหนีทีไล่ หรือพยายามหาช่องทางในการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเอง เพื่อให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นและสบายใจมากขึ้น และยังส่งผลต่อการสร้างทัศนคติใหม่ๆ ที่มีผลต่อการวางตัวกับสังคมการทำงานในรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะทำให้ตนเองสามารถสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยจะเปลี่ยนศัตรูคู่อริ ให้กลายเป็นพันธมิตรในที่ทำงาน รวมถึงการเป็นที่รักแด่ผู้คนในสังคมทั่วไป โดยสิ่งนี้จะทำให้ท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากสังคมรอบด้าน ที่จะมีผลชัดเจนใน 18 เดือนข้างหน้าที่จะมาถึงนี้ นอกจากนั้นกระบวนการความซับซ้อนจากเนื้องาน จะกลายเป็นประสบการณ์ ทำให้ท่านสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองให้สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถหาวิธีในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรค เพื่อการดำเนินงานในอนาคตจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก้าวเข้าถึงความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด โดยจากเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมา จะสังเกตได้ว่า ท่านต้องพบกับความซับซ้อนของปัญหาจากทุกมิติในการใช้ชีวิต ซึ่งปัญหาความซับซ้อนที่ผ่านมานั้น จะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ตนเอง เปลี่ยนแปลงไปสู่การวางตัวที่มีความอิสระมากขึ้น และมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างลงตัว ซึ่งในจุดนี้ต้องใช้ความกล้าหาญ ความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อทำให้ 18 เดือนที่กำลังจะมาถึง โดยท่านจะมีความอิสระต่อสังคมมากขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนคู่อริ ให้กลายเป็นกัลยาณมิตร เพื่อที่จะสนับสนุนตัวท่าน ไปสู่โอกาสที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่มากกว่าเดิม และเมื่อถึงช่วงเวลาพิเศษที่ชาวลัคนาธนูรอคอย โดยดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ หรือดาวราหูได้โคจรสู่ภพเรือนบ้านเกิดของตนเอง จึงได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นถึงเกษตราธิบดี ซึ่งจะเริ่มโคจรตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 โดยนับเวลาเป็นประมาณ 18 เดือน ซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านได้นำเอาประสบการณ์ที่เกี่ยวกับผลกรรม หรือผลกระทบจากสังคม หรือนำปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มาคิดวิเคราะห์ เพื่อการวางแผนใหม่ เพื่อจะปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม ซึ่งจะมีความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยเริ่มจากในด้านความสัมพันธ์ โดยจาก 18 เดือนที่ผ่านมานั้น ที่ท่านจะต้องพบกับปัญหาและอุปสรรค จากแรงกดดันหรือจากการแข่งขัน ที่มาจากอริหรือศัตรูที่อยู่ในสังคมรอบด้าน โดยจากความเบื่อหน่ายจากสถานการณ์ต่างๆ จะเป็นตัวกระตุ้นสู่แรงบันดาลใจ ที่ทำให้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดของตนเองไปในรูปแบบใหม่ ซึ่งจากเดิมท่านอาจจะทดลองในการเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่ไม่มีผลสำเร็จ แต่ในวาระนี้จะเป็นวิธีคิดในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้อยู่หรือเข้าถึงสังคมรอบด้าน โดยให้มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งสำหรับบางท่านอาจจะนำหลักการของพรหมวิหารสี่โดยนำมาปรับใช้กับทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้ โดยพรหมวิหารสี่ที่ว่าด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งการนำข้อธรรมนี้มาปรับใช้ในการวางตัว วางใจ กับสังคมรอบด้าน ซึ่งจะมีผลที่สามารถในการเปลี่ยนคู่แข่งหรือศัตรู ให้กลายเป็นมิตรต่อกันได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากทุกระดับชั้น ซึ่งจะเป็นแรงสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลงตัว หรือเป็นการที่สังคมรอบด้านต่างช่วยเหลือในการวิ่งเต้น กระตือรือร้น ติดต่อประสานงาน หรือช่วยงานในมุมยากๆให้กับท่านอย่างเต็มที่ จึงทำให้ท่านเข้าถึงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว บวกกับการที่ท่านได้วางตัวใหม่ โดยใช้หลักพรหมวิหารสี่ที่ได้เรียนรู้มา ซึ่งจะสามารถเพิ่มระดับเสน่ห์เมตตามหานิยม เพื่อให้ท่านจะได้โอกาสพิเศษที่ดีอีกมากมาย จึงทำให้เป็นการยกระดับการสนับสนุนดวงชะตาให้สูงขึ้น โดยท่านจะได้รับโอกาสพิเศษที่เข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยสำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ โดยแนวความคิดในการสร้างตัวตนใหม่ๆ ด้วยการวางตัวในรูปแบบใหม่ๆ จะทำให้ท่านเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมที่งดงาม โดยการที่ท่านได้ร่วมทำงานกับผู้อื่น ด้วยจิตที่เมตตา ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเคยเป็นอริกันมาก่อนหน้านี้ก็ตาม ซึ่งจิตที่เมตตานี้จะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนทั้งเรื่องงานหลักและงานรอง และยังรวมถึงเรื่องส่วนตัว ซึ่งจะสามารถลดทอนปัญหาและอุปสรรค และยังได้รับการผลักดันส่งเสริม ให้ได้รับโอกาสดีๆจากเรื่องหน้าที่การงานได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสกับเนื้องานชิ้นใหม่ ที่มีความสำคัญต่อการสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับชีวิต หรือการผลักดันไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ที่สามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตของท่านให้สูงขึ้น และจะตามมาด้วยโอกาสทางการเงินที่ดีอีกมากมาย โดยสำหรับนักลงทุนหรือผู้ที่ทำธุรกิจ ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และการได้รับตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนั้น นอกจากจะทำให้ธุรกิจ หรือการลงทุนของท่าน จะได้การสนับสนุนจากชนทุกระดับชั้นแล้ว ยังมีผลที่สามารถทำให้ท่านต่อยอดต่อโอกาสที่ดีได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขยายรายสินค้าให้มีความหลากหลายมากขึ้น หรือการขยายธุรกิจสาขา หรือการเพิ่มช่องทางเป้าหมายทางการตลาด ซึ่งทุกการขยายผลทางด้านธุรกิจ หรือการลงทุน จะเป็นที่มาของการขยายวงเงินให้กว้างมากขึ้น ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองทางด้านนี้จะอยู่กับท่านไปตลอด 18 เดือนกันเลยทีเดียว หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษาก็จะได้รับความรักและการสนับสนุนช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อนที่ดี และได้รับเมตตาในโอกาสพิเศษ จากครูบาอาจารย์ รวมถึงการมีเวทีในการแสดงศักยภาพของตนเอง จนเป็นที่จับตามอง และเป็นที่มาของการได้รับข่าวสารสำคัญต่างๆที่นำพาชีวิตการศึกษาหรือหาโอกาสใหม่ๆที่จะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี โดยจากการทำนายทายทักเรื่องราวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้จะสังเกตได้ว่าดาวราหูจะมีอิทธิพลต่อสังคมรอบด้านของท่านเป็นอย่างมาก และการที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีจะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนจากสังคมรอบด้าน ให้ไปถึงผลสำเร็จที่เร็วขึ้นและสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้อีกมากมาย โดยคู่แข่งคู่ต่อสู้หรืออริศัตรูที่มาจากอดีตรวมถึงปัญหาและอุปสรรคที่มาจาก 18 เดือนที่ผ่านมานั้น จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านที่จะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการวางตัววางใจในรูปแบบใหม่ ซึ่งจะทำให้ท่านกลายเป็นที่รักแด่คนทั่วไป หรือการเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นทรัพย์จากพลังสติปัญญาของท่าน และจะมีผลต่อการแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมาย
น้ำมันสมุนไพรดอกบัวคราม ตัวช่วยคู่ใจพกไว้ทุกสถานการณ์ สวัสดีครับทุกคนจำเสียงได้ไหมครับ อาจารย์คิโหนทำเองครับผม วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือน้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับ ผลิตโดยอาจารย์คิโหนธรรมครับ โดยผมนะครับก็คิดค้นสูตรยาสมุนไพรตัวนี้ครับ มาเพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆของทุกคนครับ น้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับนะมีสรรพคุณหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ลดอาการบวมช้ำจากแมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการคัดจมูกและวิงเวียนศีรษะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะและไมเกรน ลดอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ และอาการอักเสบเบื้องต้น ที่สำคัญคือเป็นสูตรที่ให้ความเย็นสบายครับ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นจากสมุนไพร หากใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ ID ไว้ได้เลย ผมจะใส่ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้ และที่พิเศษสุดครับ จากราคาปกติเนี่ย 159 บาทนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่องของอาจารย์เตโชครับ รับส่วนลดไปเลย 99 บาทเท่านั้นนะ ย้ำ 99 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะต้องรีบกันหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัด ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์เตโชและอาจารย์คิมาโดยตลอดนะครับ
ดังนั้นท่านควรศึกษาแนวทางเพื่อเตรียมตัวในการรับมือกับพลังของดาวราหูที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 18 เดือนข้างหน้านี้ให้ดีนะครับ โดยอันดับแรกเป็นการทบทวนถึงผลกรรมที่ได้กระทำมาจาก 18 เดือนก่อนหน้านี้และทำความเข้าใจถึงการปรับเปลี่ยนอย่างลึกซึ้ง โดยวิเคราะห์ประสบการณ์จากในอดีตที่ผ่านมาซึ่งท่านควรใช้เวลาในการทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เพื่อเรียนรู้ความสำเร็จและความล้มเหลวจากที่เคยผ่านมารวมถึงการทบทวนความสามารถจากการฝึกจิตใจหรือจากการปฏิบัติธรรม ที่ได้เรียนรู้มา เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิต เพื่อวางระบบชีวิตและปรับปรุงตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทัศนคติหรือสภาพแวดล้อมจากทุกมิติ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ท่านมองเห็นถึงโอกาสความเจริญรุ่งเรืองในมุมต่างๆได้ด้วยตัวเอง และการตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ โดยวางแผนในด้านอาชีพและการเงิน ซึ่งต้องคำนึงถึงบทเรียนที่ได้รับจากช่วงที่ผ่านมา ผสมผสานกับภูมิปัญญาที่ท่านได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้ท่านสามารถมองเห็นผลลัพธ์ทางด้านการงานและการเงิน และความเจริญรุ่งเรืองในมุมต่างๆ และทำให้ท่านดำเนินชีวิตได้ตามเป้าหมาย หรือเดินทางตามแผนที่วางไว้ได้อย่างเหมาะสม การฝึกสติ ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ โดยจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยพัฒนาให้จิตใจ ได้เข้าถึงความสงบสุขอย่างแท้จริง ซึ่งจะทำให้ท่านได้รู้จักตนเองมากขึ้น และทำให้ท่านเข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติที่อยู่รอบข้างมากขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้ท่านสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะไม่มีความกังวลใจ ซึ่งเป็นผลต่อการมองโลกในมุมบวก จึงทำให้มีพลังและกำลังใจในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ท่านสามารถดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆ การงานและการเงินดีๆ รวมถึงโชคลาภดีๆ ที่จะเข้ามาสนับสนุนตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ จากนั้นการวางแผนและการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนตัดสินใจในการกระทำใดๆ ควรมีการวางแผนอย่างรอบคอบ และติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงสิ่งต่างๆ ตามสถานการณ์ ซึ่งแนวทางที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะทำให้ท่านสามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี และทำให้ท่านรู้จักกลยุทธ์ที่จะเอาชนะดวงชะตา เพื่อทำให้ท่านสามารถลดทอนปัญหาและอุปสรรคให้ได้มากที่สุด และสามารถกอบโกยความเจริญรุ่งเรืองให้ได้มากที่สุดอีกด้วย แนวทางการทำบุญและเสริมดวง ถึงแม้ว่าการมาของดาวราหูในครั้งนี้จะให้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดี เพราะดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี แต่ขึ้นชื่อดาวราหูนั้น ยังทำให้ท่านต้องพบกับปัจจัยความเสี่ยงและกลลวง ที่แอบแฝงเข้ามาอยู่พอสมควร ดังนั้นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเพื่อเป็นการเปิดเส้นทางนำไปสู่โอกาสเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงิน จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำอยู่บ่อยๆ เช่นการทำบุญถวายเทียน หรือถวายหลอดไฟ หรือบำรุงค่าไฟฟ้าหรือพลังงานต่างๆ ให้กับทางวัดอยู่เป็นประจำ จะทำให้ท่านพบหนทางสว่างที่นำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน นอกจากนั้นการฝึกปัญญาสมาธิจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ซึ่งโดยตลอดทั้ง 18 เดือนนี้ โดยจากข้อมูลการทำนายทายทักของท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า พลังของดาวราหูในรอบนี้ จะให้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องของปัญญาเป็นทรัพย์ ที่มีผลต่อเรื่องหน้าที่การงาน การเงิน และความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการหมั่นฝึกปัญญาสมาธิไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำ ซึ่งจะทำให้ท่านมีปัญญาที่สามารถกอบโกยโอกาสดีๆ ได้อย่างมากมายมหาศาล ดังนั้น หากไม่อยากพลาดโอกาสทองคำในเวลานี้ อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของการฝึกจิตฝึกสมาธิ และทำบุญปฏิบัติธรรมไว้ด้วยนะครับ โดยสรุป ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา เมื่อดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสาชัดโดยได้สถิตอยู่ในภพเรือนพันธุ จะทำให้ชาวลัคนาธนูจะต้องเผชิญกับบทเรียนอันเข้มข้นในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และเรื่องการงาน การเงิน และโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งจะแสดงออกผ่านจากผลของกรรมที่ทำไว้ในอดีต โดยการทำมุมโยกระหว่างดาวราหู และดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่อยู่บนภพเรือนอริ จะนำมาซึ่งทั้งโอกาสและความท้าทาย ที่จะช่วยให้เกิดการปรับปรุงแนวทัศนคติ ความคิดของตนเอง เพื่อไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่า ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป เมื่อดาวราหูโคจรเข้าสู่ภพเรือน สาชัก และได้รับตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี โดยในช่วง 18 เดือนที่จะมาถึงนี้ จะเป็นเวลาที่ท่านต้องใช้สิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เพื่อนำมาปรับใช้ในการเข้าหาสังคม เพื่อแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองในมุมต่างๆ ได้อย่างมากมาย บวกกับการเตรียมตัวในการวางแผนอย่างเป็นระบบ และฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง และการทำบุญเสริมดวง จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ท่านรับมือกับพลังของดาวราหูได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถพลิกผันสถานการณ์จากสังคมให้เป็นไปในทางที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนาน ตามความหมายของดาวราหูที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนั่นเอง ขอให้ทุกท่านได้รับพลังแห่งความสว่างจากธรรมะ และขอให้การย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ จงออกฤทธิ์ให้เป็นโอกาสสู่เปลี่ยนแปลงที่ดี เสริมพลังใจ และเสริมโชคชะตาให้ทุกท่านจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่สูงยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องอาจารย์เตโชโหรธรรม และหากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับดวงดาว และการเคลื่อนไหวทางโหราศาสตร์ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอจงมีแต่ความสุข ความเจริญ และแสงธรรมคุ้มครองท่านเสมอ สวัสดีครับ